ครับ อันนี้ก็คือ สติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ ที่เรายังไม่ได้ยิงทราย มันก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ นี่ เป็นแบบนี้ อันนี้ก็เป็นหิน นี่ อันนี้ยังไม่ได้ยิงทรายจะเป็นรูปแบบนี้นะครับ เราก็แปะ ที่แรกก็แปะ แปะไปเต็มแผ่นทั้งหมดอ่ะ แล้วก็มาแกะตัวหนังสือออกทีละตัว อ่า พอ พอแกะหนังสือออกหมดแล้วก็ เอาไปผึ่งแดดให้แห้ง ให้มัน ตัวสติกเกอร์เนี่ย มันละลายลงไปติดหินสักนิดนึง เวลาไปยิงทรายมันถึงจะไม่เปิดนะครับ อันนี้ก็คือเคล็ดลับ ในการเตรียมงานก่อนยิงทราย ส่วนอันนี้ก็ ยิงทรายแล้วนี่ ช่างอาชายิงทรายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะมี รูปลักษณ์เป็นแบบนี้ อันนี้นะครับ นี่ยิงทรายแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้ หลังจากนั้นนะครับ อย่าง ตัวตัวเนี้ยเราก็จะต้องไปเข้าเครื่องตัดตัดเศษหินออก อ่า นี่ อันนี้คือยิงทรายเสร็จแล้วนะครับ หลังจาก ไล่แกะ พ่นทรายมาทีละจุดทีละจุด ก็จะมาถึงขั้นตอนนี้ คือ คลิปนี้ก็ เป็น คลิปให้ดู รูปแบบของงานที่ยิงทรายแล้วนะครับ คลิปสั้นๆ พอเข้าใจ ระบบการทำงานแต่ละขั้นตอน ครับ สวัสดีครับ